ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะมาเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัว Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS รถมอเตอร์ไซค์ Naked Bike เรือธงจากค่ายอังกฤษที่เพิ่งมีการเปิดตัวในบ้านเราเป็นครั้งแรกช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด กับคู่แข่งที่มาจากผู้ผลิตสัญชาติยุโรปด้วยกันอย่างตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ S ซึ่งความแตกต่างของ Naked Bike เรือธงทั้ง สอง คันนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ผมก็ขอเริ่มกันก่อนเลยนะครับ ที่ในส่วนของเครื่องยนต์ โดยหากเป็นตัว Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี และให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ในขณะเดียวกันตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ S จะใช้เครื่องยนต์แบบ วี โฟร์ สี่ วาล์วต่อสูบ พร้อมกลไก Desmodromic Valve ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่มีความจุเล็กกว่าคู่แข่งลงมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ทว่าด้วยความที่พื้นฐานเครื่องยนต์ของตัว Streetfighter เนี่ยมาจาก Panigale วี โฟร์ ดังนั้นตัวเลขพละกำลังสูงสุดของมันจึงขยับขึ้นไปสูงถึง สองร้อยแปด แรงม้า พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดเนี่ยจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็แค่เพียง สอง หน่วยเท่านั้นนั่นก็คือจะลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร แต่ก็มาที่รอบช้ากว่าด้วย นั่นก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนระบบส่งกำลังที่ให้มาก็ต้องบอกว่าสูสีกันนะครับ เพราะต่างก็เป็นแบบชุดเกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับกลไกคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่น และที่ขาดไม่ได้ก็คือมีระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางขึ้นลงมาให้ตั้งแต่ออกโรงงานเหมือนกันทั้งคู่ จุดน่าสนใจต่อมาก็คือตัวระบบช่วงล่างของ Naked Bike ทั้ง สอง คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเกือบเป๊ะ เพราะตัวโช้คหน้าก็เป็นชุดโช้คอัพหัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตรของ Öhlins รุ่น เอ็น ไอ เอ็กซ์ สามสิบ สามารถปรับเซตได้ทุกค่าและมีช่วงยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่ากัน ทางด้านหลังก็เป็นโช้คแก๊สต้นเดี่ยวมีกระปุก sub tank แยก ปรับเซตได้ทุกค่ารุ่น ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก ของ Öhlins เช่นกัน แต่ระยะยุบของตัวโช้คที่อยู่ใน Speed Triple เนี่ยจะมีช่วงยุบน้อยกว่านะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนตัว Streetfighter V โฟร์ S จะมีช่วงยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ตัวโช้คที่ว่ายังทำงานร่วมกับชุดกลไกกระเดื่องทดแรง แล้วก็สวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนเดี่ยวเหมือนกันอีก เป็นแค่เพียงเรื่องเดียวครับ ก็คือตัวโช้คที่อยู่ใน Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS เนี่ยจะเป็นโช้คที่ผู้ขี่จะต้องปรับเซตค่าทุกอย่างด้วยมือเท่านั้น แต่ของ Streetfighter V โฟร์ S จะมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าตาม Preset แล้วก็ Riding Mode ของตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบแปรผันความหนืดในการยืดยุบตามสภาพผิวถนนที่ใช้งานอยู่ในขณะนั้นแบบ Semi Active อีกด้วย ส่วนระบบเบรกเองก็ถือว่าสูสีกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นปั๊ม Radial Mount Monoblock Brembo Stylema สี่ pot เหมือนกัน แต่จานเบรกคู่หน้าของตัว Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะให้ขนาดเล็กกว่านะครับ อยู่ที่ สามร้อย ยี่สิบ มิลลิเมตรส่วนจานเบรกของตัว Streetfighter วี โฟร์ จะขยับขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรขณะที่ระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับคาลิเปอร์เบรกแบบ floating mount สอง pot จาก Brembo เหมือนกัน และเช่นเดิมว่าจานเบรกของตัว Speed Triple ทางด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าของ Streetfighter วี โฟร์ นะครับ เพราะฝ่ายแรกเนี่ยจะให้จานเบรกขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรส่วนฝ่ายหลังจะให้จานเบรกขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรส่วนอีกสิ่งที่ยังคงมีมาให้เหมือนกันอยู่ในส่วนระบบเบรกก็คือระบบ Cornering เอ บี เอส ที่มีมาให้เหมือนกันทั้งคู่อีกแล้วนั่นเอง ด้านชุดล้อที่ให้มาทางด้านหน้าจะรัดด้วยยางไซส์เดียวกันนะครับ ก็คือไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด แต่ล้อหลังของ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะรัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับห้าสิบห้าขีดสิบเจ็ด ส่วนล้อหลังของ Streetfighter วี โฟร์ S จะให้ยางที่ใหญ่กว่านะครับ เป็นไซส์ สองร้อยทับหกสิบขีดสิบเจ็ด ส่วนชุดเฟรมของตัวรถทั้งสองคันนี้แม้จะใช้วัสดุในการขึ้นรูปเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่รูปแบบในการขึ้นรูปจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ โดยในฝั่ง Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะใช้ main frame แบบอลูมิเนียม twin spar และมี subframe แบบโครงอลูมิเนียมถัก แต่ของตัว Streetfighter วี โฟร์ S จะไม่มีชิ้นส่วนที่เรียกว่า main frame แต่เป็น monocoque frame ที่มีชื่อว่า front frame แทน เนื่องจากมันจะใช้เครื่องยนต์นี่แหละครับ เป็นแกนกลางของโครงสร้างตัวรถ ซึ่งทางดูคาติมองว่ามันช่วยให้ตัวรถเนี่ยมีความคล่องตัวกระทัดรัด และน้ำหนักเบามากกว่าการใช้ชุดเฟรมแบบอลูมิเนียม twin spar ทั่วๆไปนั่นเอง ส่วนเรื่องความทนทานเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยก็ไม่มีใครบ่นนะครับว่าตัวรถของดูคาติจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานหรือความทนทานจากการใช้ชุดเฟรมรูปแบบนี้แต่อย่างใด ด้านระยะฐานล้อฝั่ง Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะมีตัวเลขระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรขณะที่ Streetfighter วี โฟร์ S จะมีระยะฐานล้อยาวกว่าพอสมควรนะครับ นั่นก็คือขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรหรือมากกว่ากันถึง สี่สิบสามมิลลิเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ในด้านความสูงเบาะก็เป็นฝั่ง Speed Triple ที่มีความสูงเบาะเป็นมิตรกับผู้ขี่ไซส์เล็กมากกว่านะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรส่วนของ Streetfighter วี โฟร์ S จะขยับขึ้นไปเป็น แปดร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรกันเลย ด้านความจุถังน้ำมันก็จะถือว่าแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะในฝั่ง Speed Triple จะให้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ลิตร ส่วน Streetfighter วี โฟร์ S จะมากกว่าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สิบหก ลิตรพอดีเป๊ะ และถึงแม้ตัว Ducati Streetfighter วี โฟร์ S จะถูกออกแบบโดยเน้นในเรื่องของการไล่น้ำหนักส่วนเกินออกไปมากพอสมควร แต่ปรากฏว่าตัว Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS ที่มีน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมนั้น ดันเบากว่า Streetfighter วี โฟร์ S นะครับ เนื่องจากฝ่ายหลังมีน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม แต่ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างตัวชุดกล่องประมวลผลและควบคุมการทำงานของโช้คไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ให้มาก็ต้องบอกว่าจัดเต็มเหมือนกันทั้งคู่ โดยในฝั่ง Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS โมเดลใหม่ล่าสุดจะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที Full Digital ขนาด ห้า นิ้ว มีระบบ Cruise Control ระบบ Auto Off Indicator หรือว่าระบบปิดไฟเลี้ยวอัตโนมัติ เมื่อตัวรถตั้งตรง ตัวกุญแจก็เป็นแบบ Keyless และชุดหน้าจอมาตรวัดที่ว่ายังรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธ แถมยังรองรับการเชื่อมต่อกับกล้อง Pro อีกด้วย ส่วนระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็จะมีทั้งตัว Cornering เอ บี เอส ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ ระบบ Front Lift Control หรือว่าระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัว และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ Traction Control ที่ในคราวนี้เป็นแบบ Cornering Traction Control ที่สามารถแปรผันการทำงานตามองศาการเอียงของตัวรถได้อีกด้วย ส่วน Riding Mode ก็จะมีให้ลูกค้าได้ปรับเล่นทั้งหมด ห้า รูปแบบนะครับ โดยแบ่งเป็น สี่ รูปแบบสำเร็จรูปแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบที่ผู้ขี่สามารถปรับเซตการทำงานต่างๆ ของตัวรถได้เอง แล้วแต่ความถนัดหรือความชอบของตน ส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ของตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ S ก็จะเริ่มจากชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที Full Digital Full Color ขนาด ห้า นิ้ว เท่ากับของ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS นะครับ ส่วนระบบอำนวยความสะดวกผู้ขี่แม้จะไม่มี Cruise Control แต่ก็มีระบบ Power Launch Control มาให้ และยังมีระบบ Auto Off Indicator มาให้อยู่ โดยที่หน้าจอมาตรวัดของตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ S คันนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธได้เช่นกัน นอกนั้นในส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีทั้ง Ducati Traction Control Evo สอง Ducati Wheelie Control Evo Ducati Slide Control และ Engine Brake Control มาให้ ซึ่งผู้ขี่สามารถปรับค่าการทำงานมันได้นะครับ ตาม Riding Mode ทั้ง ห้า รูปแบบ ส่วนราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของตัวรถ Naked Bike เรือธงทั้ง สอง คันนี้ หากเป็น Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะสนนตัวเลขอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ส่วน Ducati Streetfighter V โฟร์ S แม้เราจะเห็นได้ว่ามันมีออปชั่นบางอย่างที่เหนือกว่า อย่างน้อยๆ หลักๆ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า รายการ แต่ราคาของมันก็แพงกว่าคู่แข่งถึง สามแสน กว่าบาทเลยนะครับ โดยจะขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท ดังนั้นจากจุดนี้เพื่อนๆจะมองว่ารถมอเตอร์ไซคันไหนดูคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ